ที่นี่อยู่ระหว่างทางลงเขาจะไปตากนะคะ เรียกว่าศาลเจ้าพระวอ เป็นกลางทาง ตรงนี้เหมือนเป็นหุบเขาเลย อากาศเย็นเย็นอยู่บนถนนเอ่อธงชัยนะคะ โอ้แบบอากาศเย็นสบาย แล้วก็มีโขดหินนะ ที่สวยมากเลยเนี่ยระหว่างทาง เนี่ย สวยมาก บรรยากาศตอนนี้ที่นี่หนาวอ่ะ มันเย็นเย็นมันหนาวเนี่ย แต่ครึมๆดูดิฝนเหมือนจะตกเลยอ่ะ อากาศดีมากตรงนี้คือมันอยู่เหมือนเหมือนบนไหล่เขาเลยอ่ะดูดิ สวยไหม เนาะ โอ้ยดูเหมือนกับเป็นหน้าผาเนาะสวยจังเลยเดี๋ยวดูสิ อากาศมันเย็นเนี่ยมันแบบถ้าเราอยู่ข้างล่างมองขึ้นมาตรงนี้ก็คงจะแบบมีหมอกคลุมอยู่ นะพอดูแล้วมันเบลอๆแล้วดูสิ เมฆกำลังแบบเคลื่อนตัวฝนกำลังตั้งเขากำลังจะมา อากาศดีมากเลยแบบเย็นน่ะเย็นสบาย เหมือนอุทยานแห่งชาติ เขาหลวงจังหวัดเลยเลย อากาศแบบนี้เลยอ่ะ ดีมากดีมาก ดูบรรยากาศ โอเคเลยเนาะ เนี่ยทางนี้ก็เป็นทางลงจังหวัดตากนะคะ อันนี้เราผ่านแม่สอดมาแล้ว นี่เราขึ้นเขามานี่นี่ฝั่งนี้ก็ไปทางแม่สอดนะจ๊ะ เจอกันใหม่จ้า